บทเรียนการดูแลสุขภาพเพื่อหลีกเลี่ยงการเป็นโรคสมองเสื่อม สอง บทเรียนเพื่อหลีกเลี่ยงโรคสมองเสื่อม ในบทความนี้ผมจะพูดถึงงานที่วิจัยในเมืองฮิซายามะ ซึ่งเป็นที่มีข้อมูลที่ละเอียด และครบถ้วนเกี่ยวกับสุขภาพของประชาชน ทั้งในการวิจัยเพื่อหลีกเลี่ยงการเป็นโรคสมองเสื่อม ซึ่งเป็นโรคที่น่ากลัวสำหรับผู้สูงอายุ การเชื่อมโยงความเสี่ยง งานที่วิจัยในเมืองฮิซายามะที่ผมเขียนถึงในบทความก่อนชื่อ การเชื่อมโยงความเสี่ยงของการเป็นโรคสมองเสื่อมกับการรักษาดูแลสุขภาพปากให้มีฟันแท้เหลืออยู่ พบว่ามีความเสี่ยงของการเป็นโรคสมองเสื่อม ใน ยี่สิบสี่ ปีขึ้นไปถ้ามีข้อมูลเกี่ยวกับสุขภาพปากให้มีฟันแท้เหลืออยู่ งานที่วิจัยในวารสาร Alzheimer's and Dementia ในบทความนี้ผมจะพูดถึงงานที่วิจัยอีกสองอย่าง ซึ่งตีพิมพ์ในวารสาร Alzheimer's and Dementia ชื่อ Development of a Dementia Prediction Model for Primary Care The Hisayama Study งานที่วิจัยนี้ใช้ข้อมูลจากผู้สูงอายุ เจ็ดร้อยเก้าสิบห้า คนอายุเฉลี่ย เจ็ดสิบสี่จุดหนึ่ง ปี ซึ่งติดตามเป็นเวลานาน ยี่สิบสี่ ปี ความเสี่ยงตามเพศ ผู้หญิงมีความเสี่ยงเป็นโรคสมองเสื่อมมากกว่าผู้ชายแต่ก็มีผู้ชายที่มีความเสี่ยงมากกว่าผู้หญิงในบางกรณีความเสี่ยงสูงสุดของการเป็นโรคสมองเสื่อมคือการมีอายุมากขึ้น ซึ่งไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ การเลิกสูบบุหรี่และการออกกำลังกาย การเลิกสูบบุหรี่และการออกกำลังกายเป็นประจำร่วมกันช่วยลดความเสี่ยงที่จะเป็นโรคสมองเสื่อมได้ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ การหลีกเลี่ยงการเป็นโรคเบาหวานและการควบคุมความดันโลหิตให้อยู่ในระดับปกติจะลดความเสี่ยงที่จะเป็นโรคสมองเสื่อมได้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ การเดินที่ช้าลง การเดินที่ช้าลงเป็นปัจจัยเสี่ยงที่สะท้อนภาวะสมองเสื่อมคนที่เดินเชื่องช้ามีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคสมองเสื่อมมากกว่าคนที่เดินเร็วเป็นปกติถึง สองจุดสี่ เท่า การเดินที่ช้าลงและความเสี่ยง การเดินที่ช้าลงทุก หก เมตรต่อ หนึ่ง นาที จะเพิ่มความเสี่ยงเป็นโรคสมองเสื่อม สิบสามเปอร์เซ็นต์ การเดินที่ช้าลงเป็นปัจจัยเสี่ยงที่สะท้อนภาวะสมองเสื่อม คำถามสำหรับผู้อ่าน คุณคิดว่าความเสี่ยงของการเป็นโรคสมองเสื่อมใน สิบ ปีข้างหน้าจะเป็นอย่างไร โดยการตอบคำถาม เก้า คำถามหากได้คะแนนสูงมากเท่าไหร่ความเสี่ยงที่จะเป็นโรคสมองเสื่อมจะเพิ่มขึ้นอย่างไร